สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านคะวันนี้ลุงก็มาปลูกมะละกอเพิ่มนะคะ เหตุผลที่ลุงได้ปลูกเพิ่มนะคะ ก็คือ 6 ต้นที่ลุงได้ปลูกไว้นี้ค่ะ ได้ผลเกินคาดค่ะ ดอกออกเยอะมากแล้วก็ลำต้นก็อวบด้วยค่ะ สำหรับต้นกล้านี้ลุงก็เพาะเองนะคะ อายุก็2 เดือนค่ะ ลุงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ